ลูกไม่มีใบรับรองแต่มีรูปพ่อซบไหล่แม่ตอนท้องพอไหมกับการรับมรดก ไม่ได้จดรับรองบุตร แต่มีภาพพ่อซบไหล่แม่ตอนท้องศาลให้รับมรดกได้ไหม เด็กชายมานะเกิดจากความสัมพันธ์ของแม่ ซึ่งทำงานในสนามกอล์ฟกับพ่อซึ่งเป็นสมาชิกที่มาเล่นประจำ พ่อพาแม่ไปส่งทุกวันไปค้างที่บ้าน แม่ไปเที่ยวด้วยกัน ตอนแม่ท้องยังจัดงานเลี้ยงฉลองที่บ้าน มีรูปถ่ายพ่อซบไหล่วางมือบนท้องแม่ชัดๆ แต่ครอบครัวฝ่ายภรรยาหลวงไม่ยอม อ้างว่าพ่อเคยทำหมันไม่ใช่ลูกไม่ให้มรดก ศาลฎีกาว่าไง ศาลบอกว่าถึงจะไม่มีใบรับรองบุตร แต่พฤติการชัดมาก อยู่กินฉันสามีภริยา แสดงตัวต่อสาธารณชน จัดงานฉลองการตั้งครรภ์ มีภาพถ่ายคู่กันขณะตั้งครรภ์แบบนี้ถือว่าพ่อรับรองบุตรโดยพฤติการ เด็กจึงมีสถานะเป็นผู้สืบสันดาน เท่ากับมีสิทธิรับมรดกตามกฎหมาย การรับรองบุตรไม่ได้มีแค่แบบจดทะเบียน แต่ถ้าพฤติกรรมเปิดเผยชัดเจนว่า นี่ลูกฉัน ศาลถือว่าเพียงพอลูกมีสิทธิในมรดก ทนายเล่าเรื่องจริง เข้าใจง่ายกดติดตามไว้เลย